ขั้นตอนการสมัครบัวขาว Membership ที่ง่ายทำตามได้เลย ไปดูกัน เริ่มขั้นตอนแรกลงชื่อเข้าใช้งานในเว็บไซต์ YouTube ด้วย Gmail หลังจากนั้นเข้าไปที่ช่องบัวขาวบัญชาเมฆกดไปที่ปุ่มจอยด้านขวามือ จะปรากฏหน้าต่างรายละเอียดต่างๆขึ้นมา ให้เลือกระดับราคา Jab Punch หมัดแย็บ กดปุ่มจอย จากนั้นเลือกช่องทางการชำระเงิน ซึ่งมีทั้งหมด 4 ช่องทางได้แก่ 1. ชำระผ่านบัตรเครดิตและเดบิต 2. ชำระผ่านบัญชี Shopee Pay 3. ชำระผ่านบริการ True Money Wallet และ 4. ชำระผ่านบริการ PayPal เมื่อเลือกช่องทางการชำระเงิน และกรอกข้อมูลจนครบถ้วน ให้กดปุ่ม Buy ด้านล่างทางขวามือ วิธีสมัครบัวขาว Membership สำหรับ iPhone และระบบ iOS เข้าเว็บไซต์ YouTube ด้วยเบราว์เซอร์ Safari ไปที่ช่องบัวขาวบัญชาเมฆ จากนั้นกดที่ตัวอักษร AA หรือกกทางด้านซ้ายล่าง จากนั้นเลือก Request Desktop Website หรือขอเป็นเว็บไซต์สำหรับ Desktop จะปรากฏปุ่มจอยทางด้านข้างปุ่ม Subscribe เลือกไปที่ปุ่มจอย เลือกระดับราคา Jab Punch หมัดแย็บ กดปุ่มจอย จากนั้นเลือกช่องทางการชำระเงิน เมื่อเลือกช่องทางการชำระเงินและกรอกข้อมูลจนครบถ้วน ให้กดไปที่ปุ่ม Buy ด้านล่างทางขวามือ เพียงเท่านี้คุณก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวบัวขาวแบบสุด Exclusive สมัครก่อนเท่ก่อนเพียงเดือนละ 150 บาทเท่านั้น รีบเลยครับ